ລະດັບໂຮງແຮມຫ້າດາວມັນຕ້ອງຕິດເຈ້ຍນະ ໃສ່ບ່ອນແກຫັ້ນນະ ແຕ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ຕິດ.
เขา
ນີ້ເອົາເມືອຝາກໄອ້ດ້າກັບ ເມືອຝາກນິຕາກັບວັນດາໂລດ ສອງອັນນີ້
ເຂົາໄລ່ເງິນ ຕິ
ສອງສາມອັນ ບໍ່ຮູ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາປະໄວ້ຢູ່ບ່ອນກັບກາເຟນີ້ ເຂົາຊິບໍ່ເສຍເງິນ ຄິດວ່າເດ້.
ຮະ
ແຕ່ວ່າກໍ ໂອ້ຍ ລະດັບ5,000ຊິບໍ່ຟຣີບໍ່ຫວາ.
นี่นะ
ໂອ້ ເປັນບາເທນເດີ
โอ้ยตายกันละ
เขย่าให้มันแบบเข้าเนื้อดิให้มันเหยาก่อน
ສັ່ນ ສັ່ນ ອອກຫົວ ກ່ອນຕິ.
เอาสิลงหยังลงหยัง
เอาคุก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 
ເອົາ ປູ ເອົາປູ.
เอาปู
โอ้
เอากุ้ง เอากุ้ง เอากุ้ง
กุ้งกุ้งเอากุ้งถือ
กุ้งบ่
กุ้ง
ได้นี่
โอ้ยกุ้ง
ໂອ້ ອອກກຸ້ງວ່ະ.
กุ้งหาต่อ
กุ้งหาหนอ
ให้จะได้นะ100,000เอา
ขอบคุณครับผม
ແຕ່ ວ່າຊິຊອກຈະເຫັນຢູ່ບໍ່ລະ?
ขอสิมานี่คันถือปุ๊บขอสิมานี่เอา
โอเค ขอบคุณครับ
ขอสิมานี่ก็มาให้เจ้าอีก
ให้มันหมานครับ
เป็นพยานเด้อทุกคนคันออกนี่ทุกคนนี่ต้องเฮ้ยเรียกถึกแรกนี่406229
นั่งใส่ละ
2สบายดีตอนเช้าทุกคนโอ้ก็บ่เช้าเนาะ12โมงแล้วโอ้ยได้นอนโรงแรมใหม่รู้สึกว่า นอนม่วนดีขนาดทุกคนเอ้ย
ໃຄເພື່ອນບ່າວອັນບໍ່?
เออเพื่อนบอกอันก็ดีอยู่
ອັນບ່າວອັນນີ້ ໂອ້ ແອເຢັນຂະໜາດ.
ดีคนละแบบ แต่ว่าอันนี้มันก็ห้องมันนุ่มแอร์มันก็เย็นหมอนมันนุ่มมันก็นอนสบายขนาดพาครอบครัวมานอนนี่คือสิคักเนาะตอนนี้เขาก็กำลังสิออกเนาะทุกคนเนาะแต่รถบ่พอกันปัญหามัน เลยหาบ่อันไปส่งอยู่ด่านจ่ายน้ำมันให้เพิ่นเพิ่นไปส่งอยู่ด่านเนาะแล้วก็สิให้เมียมาหับ อยู่ฝั่งลาวเพราะรถมันบ่พอกัน เรามาสี่คน พออยู่คันบ่เป่าขี่อยู่หลังกระบะ ได้บ่เป่ามันสิเป็นหยังเขาบ่ได้ว่าหยังโอ้บ่เป่ามานอนโรงแรมก็คนไปเบิดเนาะขนมเขาขอมันเสียเงินได้ทุกคนว่าคิดว่ามันเสียเงินบ่เพิ่นว่าเขาแถม
ບໍ່ ຕົວນີ້ແຖມ
เขาบ่ได้แถมติ
ອັນແຖມເຂົາຕ້ອງຕິດປ້າຍອັນນັ້ນໃສ່.
เขาบ่ได้แถมโอ้บ่เป่าคนเมื่อจนเบิดขนมเบียร์เบอร์เพิ่นน่ะ
ໄປໄປ.
โรงแรม5,000ว่าซั่นโรงแรม5,000เขาคือให้น้ำหลายแท้กับเบียร์
ເອີ ຫັ້ນແຫຼະ.
เขาบ่ได้ให้นะ
ແລ້ວກໍຄືບໍ່ຕິດປ້າຍເນາະ
หรือว่าเขาให้วะ
ໜ້າຈະໃຫ້ ເອີ ປົກກະຕິລະດັບໂຮງແຮມຫ້າດາວມັນຕ້ອງຕິດເຈ້ຍນະ ໃສ່ບ່ອນແກຫັ້ນນະ ແຕ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ຕິດ
เขาหลอกลวงมาจากแบบเป็น
ຄືວ່າເຂົາໃຫ້ ຫາເຂົາ ຄືບໍ່ມີເມນູໃຫ້ວະ?
กลอุบายอีสัง
ເຂົາບໍ່ມີແບບ
อาหารอีสังให้วะ
ບໍ່ລາຍການຫັ້ນນະວ່າອີຫຍັງມັນຟຣີ ອີຫຍັງມັນ ບໍ່ຟຣີ.
โอ้ยเท่าไรเท่าไรฮะ
ແມ່ນ ເພາະເຂົາຊິຂຽນໃສ່ວ່າອັນໃດ ລາຄາເທົ່າໃດ.
ห่วย คนเมื่อตีสั่งให้ลูก
ລົງໄປຝາກໄປພັນສອງພັນ.
เฮ้ย
ນີ້ເອົາເມືອຝາກໄອ້ດ້າກັບ ເມືອຝາກນິຕາກັບວັນດາໂລດ ສອງອັນນີ້
เขาไล่เงินตี
ສອງສາມອັນ. ບໍ່ຮູ້ ສ່ວນຫຼາຍເຂົາປະໄວ້ຢູ່ບ່ອນກັບກາເຟນີ້ ເຂົາຊິບໍ່ເສຍເງິນ ຄິດວ່າເດ້.
ฮะ
แล้วก็โอ้ยระดับ5,000สิบ่ฟรีบ่วะ
โรงแรม5,000ทุกคนแป้งทูแขวนี่ก็บ่ทันมีเนาะ
นี่ก็ นี่ก็ฟรีเด้นี่
เก็บเมื่อที่ไว้ บ่ได้ฟรีดอกนะก็ว่าขนมนี่ ฟรีบ่วะ
มึงลองเขียนเขาบอกว่าโอ้มีขนมนำมึงส่งคืน
โอ้ย 5,000ทุกคนคันสิบ่เอาเมื่อก็เสียดายเฮาเสียเงินไปแล้ว5,000แต่ว่าเดี๋ยวนี้สิ่งอยู่ในห้องฟรีนี่มีแต่น้ำเนาะ <laughs> ยาสูบแขวก็บ่มีซ้ำเป๊ปซี่นี่น่าจะซื้อตามที่ไปเคยไปพักโรงแรมมาเนาะ แต่อยู่หน้าโต๊ะนี่บ่ฮู้ว่าสิเสียเงินบ่
โต๊ะบ่เสีย
เสียนะคือว่า เอาบ่เสียดอกมันสิเสียเงินเสียเฮาก็ชาร์จทบครึ่งพู้นสมมุติจาก20บาทชาร์จไป50บาทพู้น
ขนาดเบียร์ยังป๋องละ100 บาทเลย
เบียร์ปองละ100เดี๋ยวเฮาไปซื้ออีหลุมเอาเนาะ
ซื้อรุ่มเนาะ
เดี๋ยวเฮาสิเกียมลงก่อนนะทุกคนเนาะเดี๋ยวต้องลุ้นนำกันว่าสิไปกินข้าวอยู่ไส โอ้เสียเงินบ่ว่าทุกคนคอมเมนต์มาให้เด้อใครเคยมาพักอยู่เซ็นทรัลเนาะ ว่าอยู่หน้าโต๊ะนั้นเสียเงินบ่หรือบ่เสีย เขาจะโอ้บอกบ้านนอกเอ้ยเขาก็เสียเงินหั่นแหละเนาะ เอ้าเขาบ่ติดเนาะ5,000พวกเฮาได้หยังซะ5,000 5,000อาหารเช้าก็บ่มี อาหารเช้าก็บ่มีแป้งถูแขวก็บ่มี มีแต่น้ำ2แก้ว
กับกาแฟสองซอง
กับกาแฟ2ซองเอาเมื่อกาแฟ
น้ำยาอาบน้ำเขาเอาเมื่อนำไหนวะ
ได้ติมันก็มีแต่เป็นหลอดให้ได้อยู่อันนี้เขาเฮ็ดเป็นแบบใส่กระปุกให้เฮา
เอาแต่เขาไปนอนอยู่บ้านพักเด้เขายังให้สบู่เฮา
เอาโทรศัพท์บ่ แนวเบิ่งแนวคุ้มอยู่เด้เนาะ
ปกติมันต้องเขียนใส่
โอ้ยอย่างน้อยก็ได้เห็นวิววะ โอ้ยมันก็
วิวอีช้างมึงเบิ่งวิวอีหยัง
อันเด้ดิหนทางกับอันน่ะหอไอเฟลนี่
หอยผิว ต่างเก็บเสือ
เอาเดี๋ยวลงเมื่อกันเนาะทุกคนเนาะ5,000ก็ก็เดี๋ยวนอนบ่นุ่มหั่นแหละ เขาบ่ติดบ่อีสัง Wi-Fi ก็ซ่าแท้ๆไปเดี๋ยวลงไปลุ่มก่อน ตอนนี้กำลังสิเกียมกลับนะทุกคนเนาะถ้าบ่อันมาอยู่
ใส่พอนะลูก
กระเป๋านี่หลายหลายแฮงเนาะสำหรับมีแต่เครื่องฝากเพิ่นว่า หนากระติกนี่พอถิ่มแล้ว
Oh yeah, Nina, I just thought about that.
เดี๋ยวอันนี้วางกระติกก่อน ค่อยวางนะ
โอ้กระติกยังสิใส่รถบางอันอยู่
วางกระติกก่อน
Yeah, I mean,
Welcome to ปากเซ่นะทุกคนเนาะ
oh yeah, I have poncho. Yeah, we have poncho. If it
เอา
มีอันไหนอีกไหมครับ
เอา
หมดแล้ว
ไม่ได้บอก
หมดแล้ว
Is Laos. Let's go.
กระเป๋าผ้ามึงดิกระเป๋าเป้
นี่เลย หาอันมาก่อน เขายังยืนถ่ายอยู่นี่คือเก่าอีกถ่าอันมาโอ้เราวะ Let's go ทุกคน
เอฟที่ไอ้มื้อนี้เราอยากได้ฟีลแบบนั่งกระบะ
Welcome to เรา ฮะ มึงหัดทุกคนนั่งกระบะ โอ้เสียดายแม็กเนาะไปเบิดแหละ แต่ว่าก็ยังรออยู่ ตอนนี้ก็
นี่ขนาดเบิด
พวมาฮอดห้านอิหยังก็ ป้าจ้าเคยมากินอยู่เทื่อหนึ่งห้านนี่อัน ฮะ
บ่น้ำยานะ
เยี่ยมยัง ยังอยู่
โอ้เป็นตาหากจังได๋วะ
ว่าไปกินเบิดเว้ย
หวายเมื่อคืนนี่ใส่กันกับพวกนี้ มึงว่าฮู้ว่าใส่แล้วพากันหักแตกหักแตนโอ้ยน้ำยามึงแพ้หลายใส่ มาตีฐานโอ้มีกระดอบกันอยู่ให้ หาให้ก็บ่หา ของขาดบ่โอ้บ่เป่า
ไปดีพี่น้อง
บ่อันบ่ได้เมื่อส่งฉันเนาะใส่เมียมาส่งฉันเนาะ
เมียมาส่งติดงานทุกคน เครื่องเขาสิบินไปสิงคโปร์เขาแจ้งด่วนเขาสิบินไปสิงคโปร์มื้ออื่น
เลยให้บ่อันเสกเครื่องเนาะ ไปทุกคนทำมากินข้าวเนาะเคยมาเทื่อหนึ่งอยู่ในก้อยกุ้งนี่กุ้งเต้นนี่ว้ายโคตรคัก
แบบลงเน็ตนะ
กุ้งเต้นนี่โคตรคัก
โชคครับ
เบิ้งเขาสิเอา6 ล้านเบิ้งจับให้กูเบิ้ง
ครับผม 1 2 3 12 ล้านครับน้ำเบอร์
อันถึกนี่เขาสิให้เจ้า100,000เด้อ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้เป็นประกันเอาคันถึกให้เรา100,000
เลขที่ออก
จากใบวันนี้มันเอาเป็นพวงไปบ่นี่
บอกแล้วใจ
เอาเป็นพ่วงเลย
มันหลายโพดต
บ่หลายดอกแต่พ่วง3-4
ี
ใบ
วู้4 ใบมันก็หลายโพดข้อยอยากเอาแบบหลายๆใบหั่นนะได้บ่
400
ย่างละใบบ่
หรืออันนี้ละสองก็ได้
อย่างละสองก็ได้แต่ตัวเหนียวใบหนึ่งได้นี่
นั่นแหละ
นี่จะหลายใบเลย12
2 ล้าน
ล้านจะเป็นพวกสีแนวนี้
อันนี้ได้สะ
พวกสีแนวนี่แมนไปเลย
2 ล้านวะนี่
แมนครับ
รวยหรือวะ
เศษ
ให้กูเลยจะ1,000เด้อ
กูให้มึง100,000เลย
ตัวนี้12 ล้านตัวนี้
ของกูขอล้านหนึ่งเด้อ
เอาไปเพื่อนนะเอามันขาดนี่ได้อยู่วะนี่
บ่เป็นหยังใดครับ
เออเท่าไร500บ่เท่าไร
500
500
600ตัวนี้เอาสองใบซ้ำกัน
บ่เขามีใบ500แถมเขาได้บ่แล้ว
แล้วถ้าแถมก็เอาบ่
คลิปนี้เป็นพยานเด้อ100,000เด้อ
โอ้ก็เบาในคลิปนะคอยให้จะเลยนะ100,000นะ
เออ
ขอบคุณครับผม
แต่ว่าสิสอดจะเห็นอยู่บ่ล่ะ
คอยสิมานี่คันถือปุ๊บคอยสิมานี่เอา
โอเคขอบคุณครับผม
คอยสิมานี่เอามาให้เจ้าอีก
จ้ามันหวานครับ
เป็นพยานเด้อทุกคนคันออกนี่ทุกคนนี่ต้องเฮ้ยเรียกถึกแรกนี่
แล้วนั่งใส่ละ
406229
แม่นบ่ครับ
241700
นั่งใส่บิ๊ก
นี่
194392รวยหรือวะ
ครับโชคดีครับ
อ่า เศรษฐีว่ะ ว่าที่เศรษฐีว่ะ
ต้องซื้อเลขเด้อเอ้ยมีนะรวยเลยนี่ ผมซื้อเลยนี่
แล้วสิไปนั่งคนอยู่บ่บิ๊ก
ใช่มื้อนี้อยู่ใช่
บิ๊ก
ตอนนั้นเขาจองแล้ว
อดจอนั่นบ่
อ๋อ
นั่งก็ได้ครับดี คันถึกนี่ใบหนึ่ง6 ล้านบาทถึกจากดอลลาร์วะ
6 ล้านบาทล้านบาทก็30,000 34,000
6ล้าน เอาอะไรกลมๆก็คือล้านหนึ่งล้านหนึ่งเอส6 ล้าน3 ล้านน่ะน่าจะ100,000เนาะอะไรกลมๆน่าจะประมาณเกือบ200,000ดอลลาร์
3 4 4โอ้ย แสนกว่าปลายเออ
ใบหนึ่ง คันถือได้เลย โอ้คัน Powerball อยู่อเมริกาเนาะ คือคนอันน่ะถือ มหาเศรษฐีเลย
อืม
เอา
สินอน
มากินข้าวกันเนาะทุกคนเนาะ สั่งก้อยกุ้งมากินก่อน
อืม
เอาเอื้อยมึงหนีไปใส่ปะ เอ้ามึงไปได้ขายรถให้เราไปจักเราติดอยู่ในรถกูไปจักบักอัน มีแต่เราไปใช้ปะพัด ลงมารถเลยไปกดล็อกไว้อีกนะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ อยู่แคมป์เนาะทุกคนเนาะผมเคยมาเทื่อหนึ่งตอนน่ะ มากับ นิต้า แล้วก็เมีย วันดาน่าจะมาว่าตอนนั้นบ่จื่อ
ผู้นี้กินเปล่าได้ ได้เอามาแล้วกุ้งปลาหมึก
เอากุ้งเผาก็ได้อัน
เอามาเบิดเลย
กุ้งเผา กุ้งเผาโลหนึ่ง
กุ้งอบวุ้นเส้นบ่ต้องกินอ้ายแล้วกินกุ้ง
บ่เราบ่กิน
เอากุ้งเผาก็ได้
สั่งรถ
กุ้งเผา1 โล
บ่กินเสร็จบ่กิน
เอากุ้งเผา1 โล ตัวทำอิฐ ตัวทำอิฐ
โลน300หรือ5 300หรือ600
มันเขียนใส่รถว่าโลเลยนะ
โลละ600ครึ่งโล 300
โลหนึ่ง 600
เออ600
โลเลยมันเขียนใส่เอ้ย
pound
มันยากเนาะ ถ้ามันมีหูไปไม่เอาเรื่องหาอันนี้อยู่มันเฮาก็คิดบ่ออก
คือบ่จะกินหยัง เอาต้มหยัง
picture.
Oh, no picture. Okay.
เอาต้มจืดได้เราบ่กินเผ็ดได้อยู่บ่
Instagram.
ต้มจืดซะ กินเผ็ดบ่ได้
เออต้มจืดถ้วยหนึง
ไก่เอาละบ่ตำ มาละบ่
You think I could just put a paper in your menu like that?
ตำหยังไก่ตัวหนึง
ไก่
มีตำบ่
ไก่ทาปลาแดกบ่
ไก่ตัวหนึงปลาอยู่บ่ปลาเราบ่กิน
บ่เอา เดี๋ยวส้มตำ
เอาตำหยัง
ตำ
เรือตำบ่ครับเรือตำไทยบ่
กะโหลก
บ่ใส่ปลาแดกเรือตำลาว
ก็เอาใส่ปลาแดก
ต้องมีปลาแดก
เอานัวๆเนาะ กุ้งสดบ่
กุ้งสดก็ได้อ่ะจะไปบอกอันพาเพลิน
ไม่เผ็ด
โอ้
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้น เอ้า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ออกมาเลย
นี่เราดอกกุ้งเต้นยังวะวิธีกินเนาะเราต้องอันนี้ก่อน
ต้องเขย่า
นี่นะ
โอ้เป็นบาร์เทนเดอร์
เขย่าให้มันแบบเข้าเนื้อดิให้มันเหงาก่อน
สั่นสั่นออกหัวก่อนติ
เอา
เอาสิลงหยังลงหยัง
เอา cook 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 cook
เอาปูเอาปู
เอาปู
โอ้
เอากุ้งเอากุ้งเอากุ้ง
กุ้งเอากุ้ง
กุ้งบ่
กุ้ง
ถือได้นี่
โอ้ย
โอ้ออกกุ้งว่ะ
กุ้งหาต่อ
แหละ
กุ้งหาหนอ
โอ้โห
มันสิเป่าเบิ่งนี่
โอ้นี่มันกระเด็นเข้าตาป่ะ
ใส่ไปเลย
คนกำลังตำ
เอาซิม
ดิบๆเลย
อื้อหือ
เป็นไปไหน แซ่บอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ลองเบิ่ง
อันนี้ยังเต้นอยู่นะ
กุ้งเต้นห่านนี่แซ่บเลย
อืม
It's not even seasoned, the one you're eating.
Oh. <laughs>
The one you're eating.
เอามาลงมาลงมา
I hit the
Mina,
unseasoned one.
นี่เช็คอ่ะ
shake this one. A videotape you.
เอามา
It tastes seasoned a little bit.
No, you shake it and then I
เอาเลยเช็ค
เอา
taste it.
เลย
ลงมา
Oh my goodness. มาสิ shake ให้เบิ่ง
โอ้ยอันกล้องนี้คือเป็นจังซี่
เบิ่งกันบ่
โอ้อยากเผ็ดหน่อยหนึ่ง
Ready?
Okay, shake it. No, you gotta shake it.
Oh.
ใส่มันคือบ่เห็นเต้นอุ๊บ
ต้องสั่นเด้
สั่น
You didn't shake it yet.
สั่นให้มันเหงาก่อน
She did the sneak peek.
อ๋อ
สั่นแห้งๆเลย
หลายๆเถอะ
มาเดี๋ยวคือมีกล้องไล่แท้วะ Too many camera. ว่ายันมันเจ็บอ่ะเฮ็ดแหง
อ๋ออยากเผ็ด
เอา
มันยังสิกินมันอยู่
Shake it like you're doing the slot.
โอเค อู้ มันอุ้ยน่าแซ่บ
โอ้ยหอมเด้
ลองมึงไหม
หอม
หอมหอม
Mina, you try?
แต่ว่าอยากสไปซี่น้อย หนึ่ง
John, you want to try? Here, John, try.
เผ็ดแต่ว่าแซ่บ
อุ้ย
ลองเต้นเขาตาเด้อ
โอ้มาละ
โอ้
อืม
อันนี้ก็ เด็ดๆเลยยำหอยนางรมตัวนี้
Videotape me trying one. Okay, dancing shrimp. Let me try.
หอยนางรมหอยนางรมบ่แน่ใจภาษาอังกฤษว่าจั่งใด
หอยนางรม อาหารมาเนาะทุกคนเนาะโอ้เราไม่เคยกิน น้องเคยเปิดขายห้านอันนี้มาก่อน กุ้งเต้น แต่ว่าเจ๊งแล้ว
แซ่บ Mina, try. Try the dancing.
มีแต่อาหารแล้วก็คักเนาะ ตอนนี้ก็
I'm not sure.
ติดใจกุ้งเต้นเนาะทุกคนเนาะ ไปใส่แบบนี้ยัด
ยัด
ครับ
ยัด
ลุย
เมื่อกี้นี้บ่ได้หยัดว่ะ
<laughs> เมื่อกี้นี้
ค่อยๆยัดเมื่อกี้ดิมันมีแต่เมนูตำมาเมื่อกี้ดิ
เออลองรถเตรียม
อากาศใครในอากาศบ่ร้อนปานนั้นทุกคนเนาะอากาศดีฝนมันตก
อากาศกำลังดี
ปกติฝนบ่แม่นยามฝนเด้แต่ฝนตก
อากาศดีเนาะอยู่
อากาศ เด็กกินหอยแม่นอากาศมื้อนี้
น้ำยังวะนี่วะแม่น้ำยังเกินแม่น้ำมูล
น้ำม่วน
กินแล้วเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็กำลังสิเตรียมตัวกลับ เอาเปิดยังนะ Let's go เบาอันไปส่งมาได้เนาะก็เลยใส่เมียไปส่ง
ราคาเขาโยนจะได้ไม่เกิด ยังไง
เออพอดีเข้าห้องน้ำก่อน เดี๋ยวจังหน่อยฮะจังสีให้ ดอลลี่มาหับเนาะทุกคนเนาะมาหับอยู่ฝั่งด่านเพราะว่ารถมาพอกัน
สำหรับคนแขกโอ้ยบักห่านี่
โอ้ยป้าน่าจะขายยาหนวดคุย
ตำรวจนะนิดหน่อย
เดี๋ยวเดินทางก่อนทุกคนไปครับรถก่อน เดี๋ยวเจอกันฝั่งลาวเด้อ เดี๋ยวจังสิไปแวะซื้ออันนั้นอยู่แวะซื้อKFC ไปฝากนิตากับบันดาอยู่ ตอนนี้เฮาก็ มาฮอด เวลามาไทยเทื่อใดนี่ต้องได้แวะอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะซื้อของไปฝากลูกก่อน ซื้อโดนัท KFC เด้ ส่วนบ่อันบ่ได้มาส่งเนาะเป็นพี่บ้านมาส่งแทนแต่ว่าเขาฮอดก่อนแหละ ขนาดเขาออกมาก่อนนะเขาจักทางเขาบ่จักทางเนาะ มีภาษาลาวนำ โลตัสที่แปลว่าดอกบัวบัวนี่ โลตัสดอกบัว เย้ ไปซื้อเนาะเพราะว่าเขาเป็นพ่อที่ดีแต่พ่อนิต้ากับวันดามาหับ เดี๋ยวเขาสิซื้อ โดนัทกับ KFC โดนัทให้อยู่พุ่น เดี๋ยวสิซื้อ KFC นี่ก็
เรามาเกิด
นี่เอาบักเก็ตตัวนี้ก็ได้ เอา โอ้มันหลายโพดเลย ใส่กล่องครับ เอาจุใจก็ได้ครับ349
จุใจ349กลับบ้านนะคะ
ครับผม
มาด้วยกันใช่ไหมคะ
ครับ
You want fries like now?
ได้ซื้อเป็นคาร์ดไข่หรือว่าดับเบิลโลกุ้งดอนนะทานเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
เป็นไฟเอาไซส์ไหมคะ
เอา outside
ใจดี
ไซส์นะคะ
ฝากแม่บ่
และซื้อเป็นเมนูช็อกโกแลต
ฝากแม่กันนี่เด้
นะคะลดเหลือ19 บาท
49
เอา
394959ค่ะรับไซส์ไหนคะ
เอา299
เอา
394959
49
เอา49นะคะ
ให้เราจะกินตอนนี้
เป็น
โอ้
ทั้งหมด418 บาท
โอเค
สแกนจ่าย บัตรเหรอคะลูกค้าบัตรเครดิตหรือว่าสะดวก
เป็นบัตรเนาะ จ่ายเป็นบัตรทุกคน
อันนั้นได้ Apple Pay ได้
บ่ได้
บ่ได้
ต้องเป็นบัตรรูดเอา อยู่ลาวนี่ยังใช้บัตรบ่ได้เลย แต่เงินสดอย่างเดียว
เดี๋ยวนะคะ
ตอนนี้ก็มาซื้อ โดนัทไปฝากนิต้าเนาะทุกคนเนาะ แล้วมื้อนี้ก็เลาะแถวนี้แหละ มิสเตอร์โดนัท ได้แล้วเนาะKFC ตอนนี้ อยู่ลาวบ่มี KFC มีแต่ เท็กซัส ก็เลยเวลามาไทยนี่ต้องได้ซื้อเนาะ คนก็ฮักครอบครัวแหน่ มันก็ต้องได้ซื้อ เดี๋ยวสิเข้าไปเลาะจักคราวหนึ่งก็ไปซื้อเกิบให้วันด้า ตอนนี้ก็เข้ามาเลาะซื้อเครื่องให้วันด้าเนาะ ตัวนี้น่าฮักดีทุกคนมิกกี้เมาส์ แล้วก็มาซื้อ เกิบให้วันด้าวันด้าเกิบม้าคาบม้ากัดขาด
โปรดทราบ
นี่แหละไปใส่มาใส่ก็ต้องคือ
ค่ะ ขอเชิญเจ้าหน้าที่ไดโกซีรีติดต่อกับที่เบอร์
เห็นลูกทุกคน
12ค่ะ
ตัวเองเขาบ่ได้หยังดอก
ขอเชิญเจ้าหน้าที่ไดโกซีรีติดต่อกับที่เบอร์12ค่ะโลตัสขอบคุณค่ะ
ต่อมาซื้อเครื่องให้ วันด้านิต้า ใส่ว่าเกิบเด็กน้อยผู้ชายอยู่ใส่วะ เอา บ่อยากซื้อให้ใส่นะชุดแบบนี้ มันเป็นชุดเด็กน้อยเกินไป เดี๋ยวมาเบิ่งเกิบให้วันด้าก่อนโอ้ยนี่เด้ มันอาจจะมาเกิบแบบนี้เนาะ ไปแมน เดี๋ยวซื้อเกิบกันทุกคน ตอนนี้ก็ได้ เครื่องหลายขนาดทุกคน ได้เครื่องแล้วเนาะตอนนี้ ได้เครื่องฝากแต่ลูก ตัวเองเขาบ่จักสิซื้ออีสัง ไม่อยากได้อีหยังมันมีหลายแหละก็เลยอ่ะซื้อให้แต่ลูกซะ เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องให้นิต้านำเนาะ โอ้เสื้อมันอยากให้นิต้าอยู่ ตัวนิต้าตัวใหญ่หลายใส่บ่ได้เด้นิต้า นิต้าเออนิต้าได้อยู่แบบนี้ นิต้าได้อยู่ นิต้าได้อยู่ทุกคน ถึงปีใหม่ ได้เครื่อง ฝากนิต้าวันด้า เป็นอย่างที่โอ้ได้แล้ว ได้เสือ นิต้าวันด้าเกิดนิต้าวันด้า ได้แต่แนวฝากลูกเนาะ เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อนจักมีเงินหรือบ่ จัดการเบาเป่า กระเป๋านี่หลายขนาดทุกคนเอ้ย สายลุยเนาะ โลตัส ตลาดมาส่ง เดี๋ยวสิให้ค่าน้ำมันเพิ่นกัน บ่จักมาส่งบ่จัก พาไปนั่นไปนี่หลายอย่างเนาะ
มันบ่เต็มก็บ่ยาก ต้องซื้อให้มันเต็ม
แล้วบ่ได้แล้วทำนี้ รถเฮาบ่ได้ขนเด้เฮามีแต่ยิงไปเลย ได้
จัด
ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันอยู่ด่านลาวเด้อ สลิงกับเมียกับ วันดานิต้ากำลังมาหับ
เออหมอนี่อันมักม่วงก็ยังอยู่นี่ไปซื้ออีกได้อ
ซื้ออีกแล้ว
แม่น
โอ้ เราหนักซอบขนาดเห็นยังแล้วก็ม่วนนะเรามักซื้อหลายอย่างหลายแนว เครื่องยังเต็มรถอยู่ไปทุกคนเดี๋ยวเจอกันอยู่ฝั่งลาวบัดนี้ ตอนนี้เฮาก็ขับมา ฝั่งลาวเรียบร้อยนะทุกคนเนาะ ส่วน เอื้อยเฮาแม่น เราไป เฮ็ดวีซ่า คือคนต่างประเทศมาลาวนี่การเฮ็ดวีซ่านี่โคตรง่ายทุกคน คือเฮาสิไปต่างประเทศนี่เฮาต้องไปขอวีซ่าอยู่สถานทูต แต่คือคนอเมริกาสิมาลาวนี่ขอวีซ่าอยู่นี่เลยอยู่หน้าด่านเลยเฮ็ดวีซ่า40 ดอลลาร์ก็เข้ามาลาวได้ปกติ ต่างจากลาวไปประเทศอื่นขอวีซ่าโคตรยาก แต่ว่าต่างประเทศมาลาวนี่ขอวีซ่าง่าย เหมาะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเบิดทุกคนเด้อคันบ่ฮู้จักไผบ่มีพี่น้องอยู่ลาวอยากมาเที่ยวก็สามารถติดต่อหาข้อยได้เนาะ สิพาไปเที่ยวบ่ได้เอาเงินเอาคำดอก ข้อยก็ได้ถ่ายคลิปอีสังไปนี่แหละ ต่างฝ่ายต่างได้นำกันทุกคนก็ได้มาเที่ยวข้อยก็ได้ถ่ายคลิปแรกๆกันเนาะทุกคนเนาะตอนนี้กำลังถ่าดอลลี่เซาลิงนิต้าวันด้ามาหับเนาะเพราะว่ารถบ่พอกันต้องเอารถมาอีกคันหนึ่ง จักหน่อยดอลลี่ก็น่าจะฮอดเลยเนาะ เอา เดี๋ยว ตอนวันด้ามาหับสิถ่ายคลิปให้อีกเทื่อนึง วันดานิตามาแหละทุกคน แกมาแต่ของฝากเนาะ เอ้ารถข่อยคันนั้นก็เป็นหยังวะคือสะเกิด เจิดอยู่ มากดก็เจิดเจิดอยู่ วันดามาแหละดีใจเลยบ่เห็นกันสองมื้อปกติจะหลินนำกันทุกมื้อเนาะ เดี๋ยวปิดรถก่อน ยังถ่าทีมงานถ่าบ่เป้าเนาะ ด้า ด้า
พี่
หาก่อน
จะมาหาก่อนบ่ ฮะ เว้นกันจากมือ
ต้องมือ
เยอะกอดขนาดเนาะ
บุเข้มเบะได้สะ
บ่ได้มา
ป้าไปสะ
อยู่งันแหละ
อยู่ใน
บ่อยู่นอก
คบิ
อยู่ใน
มัน
มันอยู่ในห้องน้ำ
คบิตึก
อาโต เนื้อได้เครื่องเจ้า
เราอยู่จับบ่
เขายังเห็ด
คบิเอามาให้เคยแม่
เออได้จะเอาหายเด้อ
เยอะวันนั้น
กำลังเบิ่งของฝากวันนั้นดีใจ
ใช่แล้ววะโอ้พี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่
เยอะ
เย้นะ
ใส่เบิ่ง
มีพวกอันนั้นอยู่
อีหลีบ่ว่าหรือมาถามหาของฝาก
เก็บตุ้ย
ใส่ตะ
ใส่เป็นกะพอดีแหละ
เยอะ
มึงน่ะ
เก็บมาเสีย
แม่เติมไข่บอล
แม่
แมน นี่
เติมไข่ แต่ไม่แน่อันเว้ย
โอ้
พอดีประตู
ว้าว
มันดีเว้ย
น่าจะพอดีเลย
ดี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 
38พอดี
ใช่เลย
อยู่ไห่
ตาใส่38บ่
38 39
ตัวหอยอยู่ไห่
นี่เครื่องตา
นี่
ได้เสือเจ้าก็มีคือกันแบบนี้นี่สุดคือตา
คือลายเถอะ
มันสองสุดเด้มันคือกัน
นี่
นี่สุดคือตา
มันได้บ่
แม่น
พอดีเป๊ะ
เด้ละคือกันเลย
เคยต้องขายมึง
โอ้ขอลงใส่เบิ่ง
ใส่ตัวใด ใส่ตัวใดก่อน
ว้าว
ใช่แม่เสือไล่
นี่
นะ ใส่เบิ้ง ขนาดเขายังจำวีซ่าอยู่เนาะทุกคนเนาะ ยังเห็นวีซ่าเขามาลาวอยู่ พอดีวะด้า โอ้เกือบมันเท่เลยพอดีว่าเกือบว่าบไดิกะเอาซื่อ
โอ้หนังเลยเด้
หมอไหวไหม
พอดี
ๆพอดีวะ
เคยนั่ง
มา เอานี่
ดีบ่
พอดีพอดี
โอ้ผู้ดีหล่อเลยเว้ย
มึงเหยียบติ่งเหยียบติ่ง
ใส่เลยวะ
ว้าวเต็น
ใส่เลยก็ได้
ยังรองเท้าหน่อยเนาะรองเท้าหน่อยอยู่เพื่อนกับมี่
มี
โอ้ยอยากแล้วเมื่อจึงกิน เมื่อจึงกินโดนัท
พอตัวสองสายนมคนใหญ่
ป้ามีนาซื้อให้นะโดนัทกับอันนี้
หักษาดีๆ
เย้
อาคาดีๆเด้อวันนี้อย่าให้มากัดเด้อ
โดนัทกับ
จีมา
อีสังนี่ โอ้
คือบ่ซื้อเกือบสองสาย
ของเขาของเรา เดี๋ยวนี้
แม่ แม่เอาไว้อยู่ห้องเด้อ
โอ้ หักษาเองนะของตัวเอง
อ๋อเดี๋ยวเราสิขับรถกลับมาบ้านกันเนาะทุกคนเนาะ
แม่เอาไว้อยู่ห้องเด้อ